สำหรับ Alice in Borderland นะครับหรือว่า Alice ในดินแดนมรณะนะครับนำแสดงโดยเคนโตะ ยามาซากิ ทาโอะ ทสึจิยะ อายาเมะ มิซากิ โดริ ซากุระดะ หนังเรื่องนี้นะครับจัดจำหน่ายโดย Netflix สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องมาดูหนังกันนะครับกับการรีวิวหนังแบบไม่สปอยเช่นเคยนะครับก่อนที่จะดูคลิปรีวิวคลิปนี้นะครับก็อย่าฝากเพื่อนๆด้วยนะครับอย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารการรีวิวแนะนำหนังเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับและถ้าเกิดว่าดูคลิปนี้ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องนี้ต่อไปนะครับก็มาเข้าเรื่องกันเลยแล้วกันนะครับกับเรื่องนี้ Alice in a Borderland ผมเพิ่งดูจบหมาดๆเมื่อกี้เลยคือหนังเรื่องนี้ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยไม่เคยรู้ detail อะไรมาก่อนเลยนะครับว่าเป็นมีที่มายังไงแต่พอดูจบก็เพิ่งมาสืบสาวราวเรื่องว่าเรื่องนี้นะครับทำมาจากมังงะนะครับชื่อดังของญี่ปุ่นนะก็เรื่องเรื่องของอันนี้ก็คือเป็นเกี่ยวกับเรื่องราวเอาตัวรอดผสมกับเกมปริศนาเพื่อให้ตัวเองรอดพ้นจากความตายนั่นเองเกริ่นก่อนตรงนี้นะครับว่าผมเองไม่รู้นะครับแต่ว่าเห็นขึ้นเทรนด์ชาร์ตอันดับหนึ่งของ Netflix Thailand นะครับเลยเข้าไปดูจิ้มไปดูตอนแรกเท่านั้นแหละครับยาวครับตั้งแต่สี่ทุ่มถึงตีสามไม่หยุดนะฮะเอาเป็นว่าดูจนแบบว่าง่วงนะครับหลับไปเลยนะครับแล้วก็มาดูต่ออีกวันหนึ่งก็เอาจนจบเลยพอดูจบแล้วรู้สึกว่าโอ้โหเรื่องนี้เนี่ยพอดูจบแล้วต้องทำรีวิวบอกกับเพื่อนๆต่อเลยนะครับแล้วก็คาดว่าหลายๆคนก็คงดูไปแล้วเรียบร้อยซึ่งใน Alice in the Borderland นี่ครับโอ้โหเรียกได้ว่าสร้างมาจากมังงะที่มีความละม้ายคล้ายกับอะไรครับใครที่ชอบหนังแนวประเภท Escape Room นะครับใครชอบแนวมีกลุ่มมีแก๊งแบบอ่า Walking Dead หรือว่าใครชอบอ่า Saw นะครับเกมปริศนาอ่า Battle Royale หรือว่าที่ผมรู้สึกว่ามันละไม้คล้ายมากเลยก็คือ สิบสาม เกมสยองนะครับที่พี่น้อยวงพลูเคยแสดงเอาไว้ซึ่ง สิบสาม เกมสยองเนี่ยก็เคยเป็นการ์ตูนมาก่อนด้วยนะครับเป็นการ์ตูนหนังสือการ์ตูนตอนสั้นๆนะครับ ก็เรื่องนี้ก็ใครที่ชอบเรื่องราวหนังซีรีส์ที่ผมบอกมาน่าจะชอบเรื่องนี้แน่นอนครับโอเคนะฮะในตัวเรื่องของซีรีส์เรื่องนี้นะครับก็เป็นเหมือนกับว่าเป็นกลุ่มแก๊งของคนที่ เบื่อโลกนะครับแล้วก็เซ็งกับชีวิตแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นคนขี้แพ้อันนี้ผมสังเกตนะครับว่าคนที่เข้ามาอยู่ในเกมเกมนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มีปัญหาทัศนคติของการใช้ชีวิตเป็นหลักโดยเฉพาะใครที่เป็นคนที่ขี้แพ้เบื่อทุกอย่างอยากจะหนีจากโลกของตัวเองในที่อยู่ปัจจุบันจากงานปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่จะถูกดูดเข้ามาในเกมนี้หมดเลยซึ่งในตัวเรื่องเนี่ยนะครับโอ้โหมีปริศนาซับซ้อนมากมายนะครับใครที่ดูมาแล้วน่าจะเข้าใจเสน่ห์ของหนังเรื่องนี้ซีรีส์เรื่องนี้คือตรงไหนรู้ไหมฮะคือสำหรับผมเนี่ยนอกจากที่เราจะรู้แล้วว่าเอาตัวรอดอะไรอย่างเงี้ยนะครับแบบ Battle Royale หรือว่าเป็นเกมปริศนาต่างๆคือเกมในเรื่องนี้จะมีเกมให้เราเล่นหลายแบบให้ตัวละครเล่นหลายแบบคือไม่ใช่ว่าจะมาฆ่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 ากันเองแล้วจบแต่ปริศนาแต่ละ คำปริศนาที่อยู่บนไพ่สัญลักษณ์บนไพ่แต่ละอย่างก็จะจำแนกแยกแยะเกมแต่ละรูปแบบนี่แหละครับมันเป็นเกมที่ผมรู้สึกว่าดูแล้วรู้สึกว่าติดตามได้แล้วก็ลุ้นไปกับเกมพอสมควรคือจริงๆเรารู้อยู่แล้วแหละนะครับว่าตัวหนังเนี่ยเขาอยากจะเป็นยังไงจบจะลักษณะไหนอันเนี้ยมันเดาได้ไม่ยากคือซีรีส์หรือว่าหนังลักษณะเนี้ยมันก็จะละม้ายคล้ายคลึงกันแต่ความสนุกมันอยู่ที่ปริศนาที่ต้องถอดระหว่างอยู่ในเกมเนี่ยนะฮะเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเนื้อเรื่องเนี่ยผมมองว่าโอ้โหมันมีทั้ง message ที่เขาพยายามใส่เข้ามาให้เห็นคุณค่าความรักระหว่างเพื่อนนะครับความเอาตัวรอดความเห็นแก่ตัวนะครับหรือว่าความจริงกับสิ่งที่เราอยากจะ บอกกับคนกับความจริงที่เป็นอันอาจจะแตกต่างกันนะครับซึ่งเรื่องนี้สะท้อนความเป็นมนุษย์เวลาที่เขาเรียกว่าอะไรหลังชนฝาและเราจะเอาตัวรอดเนี่ยทำอย่างไรเป็นอะไรยังไงบ้างทำออกมาได้ดีมากๆนะครับในด้านที่สองก็คือด้านของดารานักแสดงโอ้โหตรงนี้เนี่ยผมไม่ติดขัดอะไรเลยนะซึ่งซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่องนี้ผมบอกเลยนะครับว่าซีรีส์ญี่ปุ่นที่ผมดูใน Netflix เนี่ยที่ผมจำได้นะที่ชอบมากเลยก็คือ The Naked Director คือจะเห็นได้เลยนะครับว่าดารานักแสดงทุกคนเนี่ยสื่อสารออกมาได้แบบดีอ่ะคือดีเลยซึ่งเรื่องนี้ไม่แตกต่างกันแต่สำหรับเรื่องนี้นะครับทุกอย่าง รู้สึกจริงรู้สึกเรียวหมดแล้วก็ตัวละครมีการจำแนกแยกแยะให้เราได้เห็นมากพอสมควรไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในกลุ่มคนวัยเดียวกันคือในกลุ่มนี้ในเรื่องนี้มีหลายวัยแล้วแต่ละคนนะไม่ว่าจะเป็นฉากเล็กฉากใหญ่นะครับการสื่อสารอารมณ์แววตาท่าทางได้หมดนะครับดูแล้วเหมือนจริงโดยเฉพาะนะครับซีนแรกๆนี่เป็นฉากใหญ่มากนะครับทำออกมาได้ดีมากโอ้โหผมแบบประทับใจในซีนแรกใน open นะครับของเรื่องใน อี พี หนึ่งโอ้โหเรียกได้ว่า ฉากใหญ่แบบนั้นเนี่ยอยากจะเห็นซีรีส์ไทยเป็นอย่างนั้นบ้างซึ่งซีรีส์เรื่องนี้มีให้เห็นนะฮะโอเคนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยด้านของตัวละครไม่ติดขัดอะไรเลยนะครับดูแล้วรู้สึก smooth แล้วก็ลื่นแล้วก็รู้สึกเชื่อในสิ่งที่เขาสื่อสารทั้งหมดได้จริงๆด้านต่อไปครับองค์ประกอบฉากองค์ประกอบศิลป์แสงสีเสียงด้านนี้นะก็เป็น production โดยรวมๆเลยนะครับโดยมุมแรกนะครับเรื่องของด้านแรกก็คือด้านแสงสีนะฮะคือเรื่องนี้ทำออกมาได้สวยงามมากเรียกได้ว่าไม่มีซีนไหนที่ผมติดขัดเลยคือตอนแรกผมก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นงานเกาหลีปะวะภาพคมๆอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าไม่ค่อยชินเท่าไหร่แต่พอดูอ๋องานญี่ปุ่นนะฮะอยู่ที่ชิบูย่าอ่าอะไรอย่างนี้การดีไซน์แสงสี lighting ทุกอย่างคุมโทนออกมาได้ดีมากนะครับซีนที่เอาเอาอย่างแค่ซีนแรกใครที่ดู อี พี แรกนะครับที่อยู่กลางชิบูย่านะตอนที่ทุกอย่างกำลังหม่นหม่นมองมองซีนที่พอพระเอกขี่คอของเพื่อนนะครับที่หมุนอยู่กลางชิบูย่าเนี่ยเราจะเห็นได้เลยนะครับว่าเขาใส่ใจถึงขนาดที่ภาพมันค่อยๆอบอุ่นมีความสุขเพิ่มมากขึ้นพอไปซีนตั้งแต่ไฟดับและออกมาเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าโอ้โห ภาพเปลี่ยนโทนสีเปลี่ยนนะครับมีการสื่อสารเรื่องของสีแสง lighting อยู่อีกด้านหนึ่งก็คือเทคนิคของเรื่องนี้โอ้โหมีเยอะทั้งเรื่องเนี่ยมีซ่อนอยู่ตลอดทั้งเรื่องแต่ที่ผมอยากจะบอกนะครับว่าทำให้ผมอยู่ตั้งแต่ อี พี หนึ่งไปจนเกือบจบในวันแรกเนี่ยคือซีนนี้เลยครับซีนตั้งแต่ที่ไปอยู่กลางชิบูย่ายืนหน้าป้ายเห็นไหมคือเขาทำเสมือนเป็น long take ฮะยาวๆนะตั้งแต่ขี่คอแล้วก็วิ่งหนีตำรวจเข้าไปอยู่ในห้องน้ำแล้วออกมาทุกอย่างโอ้โหร้างไปหมดแล้วโอเคเนาะนะครับพูดแค่นี้ละกันเดี๋ยวจะเป็นการ spoil ไปเนี่ยนะครับโอ้โหแค่นี้มันดูมีเสน่ห์มากแล้วสิ่งที่มีเทคนิคของงานภาพอะเออเทคนิคของงานภาพช่างภาพหรือว่าการดีไซน์ต่างๆ create ออกมาทุก อี พี มีปล่อยของหมดมีการสอดแทรกหมดทุกอย่างนะครับในเรื่องของข้อความที่จะสื่อสารเอาไว้ว่าปมของตัวละครตัวนี้เป็นอะไรยังไงแล้วภาพที่ทำออกมาทำได้ ตีโจทย์ได้ถึงคนดูอ่ะผมรู้สึกว่าผมถึงอ่ะผมเข้าใจตัวละครแล้วก็ mood ของตัวละครแต่ละตัวปมแต่ละตัวเนี่ยทำออกมางานภาพทำออกมาได้ดีมากแล้วด้านตัดต่อนะครับผมถือว่าเอออยู่ในระดับมาตรฐานนะอาจจะไม่ได้ดีหรือว่าไม่ได้แย่คือมันก็เป็นเรื่องปกติที่เออหนังเรื่องแบบนี้นะครับที่มีปริศนาระหว่างเกมมันต้องซ้อนเอาไว้แล้วก็มีการมาปูปมผูก flashback ที่หลังอะไรเงี้ยซึ่งโดยรวมผมมองว่าดีนะฮะมีมาตรฐานหมดเลยฉะนั้นเนี่ยด้านคอมพิวเตอร์กราฟิกอ่ะอาจจะไม่ได้แบบเนียนมากแต่ก็เออโอเคก็ดูแล้วยังพอได้นะเวลามีสัตว์มีนู่นมีนี่มีรถมีระเบิดอะไรออกมาหรือว่าเลเซอร์นะครับก็ถือว่าอาจจะไม่ได้ดีมากแต่ก็พอตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยด้าน production ด้านนี้นะครับแสงสีเสียง lighting sound ผมอยู่ให้อยู่ในมาตรฐานค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับโอเคนะครับสำหรับเรื่องนี้เลยนะครับ Alice in a Borderland นะครับจากมังงะของญี่ปุ่นเต็มสิบผมให้คะแนนภาพรวมทั้งหมดไป แปดเต็มสิบครับ ฟังไม่ผิดครับ Alice in Borderland เต็มสิบผมให้คะแนนภาพรวมทั้งหมดไปแปดเต็มสิบ ก็เรียกได้ว่าเป็นซีรีส์ Netflix อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่บอกได้เลยนะครับว่าดูเรื่องนี้แล้วติดแน่ๆนะครับแล้วก็ อี พี เนี่ยมีไม่ได้เยอะมีประมาณแปด อี พี เท่านั้นซึ่งแน่นอนถามว่ามีภาคต่อไหมเขาไม่ปล่อยให้มีแค่ซีซั่นเดียวแล้วครับซีซั่นสองเนี่ยผมคิดว่าน่าจะสนุกมากขึ้นเราจะได้เห็นเลยนะครับตั้งแต่ความพัฒนาของตัวพระเอกตั้งแต่เดินออกจากบ้านปมต่างๆไปจนถึง อี พี แปดอะลองสังเกตดูนะว่าตัวพระเอกเนี่ยมีความพัฒนาแววตาท่าทางทักษะความคิดจากไอ้ loser ขี้แพ้เด็กติดเกมคนหนึ่งตอนหลังๆเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่ามุมของการพัฒนาของตัวเขาเป็นยังไงบ้างแล้วตัวละคร character แต่ละตัวเนี่ยเหมือนเป็นการพึ่งรวมทีมกันได้เองนะฮะซึ่งผมไม่เคยอ่านมังงะเรื่องนี้ไม่เคยมีความรู้ก็คิดว่าต่อไป น่าจะใหญ่และสนุกแล้วก็มีการต่อสู้กับคนออกแบบเกมแน่นอน น่าจะต่อสู้กับคนที่เป็น master เกมได้แน่ๆนะครับ น่าจะสนุกมากขึ้น คือในซีนนี่เหมือนเป็นแค่เพียงการตั้งไข่อะแล้วเราจะเห็นว่าตัวละครแต่ละตัวความรักระหว่างเพื่อนการเสียสละความเห็นแก่ตัวที่เขาสื่อสารผมคิดว่าครบหมดแล้ว ตอนนี้ อี พี หนึ่งเนี่ย จนตั้งแต่หนึ่งถึงแปดมาเนี่ยทำให้ทุกคนมีประสบการณ์มากขึ้นที่จะไปเจอในเอซีซั่นสองได้แล้วก็น่าจะสนุกขึ้น แต่ว่าก็กังวลอยู่อย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่าช่วงนะครับตั้งแต่ อี พี หก เจ็ด แปด เนี่ยผมรู้สึกไม่ตื่นเต้นแล้วนะครับ เพราะเป็นว่ามันตั้งแต่เข้าไปใน beach เนี่ยผมรู้สึกว่ามันมันซ้ำรอยกับซีรีส์หลายๆเรื่องอย่างเช่น Walking Dead อย่างเงี้ยฮะ คือมันก็จะเป็นอีรอบนั้นแล้วก็ไม่ตื่นเต้น คือมันเดาทางง่ายและ คืออย่างเกมที่เราเจอเกมตั้งแต่ อี พี หนึ่งถึงสี่ เนี่ยผมตื่นเต้นหมดเลย แต่ตั้งแต่ อี พี หก ต้นมานี่แบบรู้สึกเฉยๆนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าในซีซั่นสองเนี่ยทำอย่างเงี้ยต่อไปผมรู้สึกว่ามันจะจืดนะ มันจะอาจจะไปซ้ำแบบรอยแบบ The Walking Dead อะ Walking Dead ผมดู Walking Dead ผมจำได้ว่าเฮ้ย อี พี อ่าซีซั่นหนึ่งกับซีซั่นสองเนี่ยตื่นเต้นนะฮะ แต่พอตั้งแต่ซีซั่นสามมาเรื่อยๆเนี่ยรู้สึกว่า ถ้าเกิดไม่มีเวลาก็ไม่ดูอะประมาณนั้นก็กลัวว่าเรื่อง Alice in Borderland จะเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็ในส่วนของ character ตัวละครจุดเด่นจุดดีนะฮะโอ้โหเรื่องนี้เนี่ย character ของแต่ละตัวเนี่ย ดีฮะไม่ว่าจะเป็นตัวพระนางตัวประกอบ extra สาวๆทุกคนเนี่ยน่ารักสไตล์ญี่ปุ่นหมดเลย เรียกได้ว่าหนุ่มๆดูเนี่ยน่าจะชื่นชอบนะฮะแล้วก็ ซีนการฆ่าการต่อสู้ปมต่างๆ ทำออกมาได้มีมาตรฐาน แล้วก็รู้สึกว่าอิ่มเอมไปกับการดูถึงแม้จะรู้ว่าใครจะผ่านจะคาดเดาได้บ้างนิดๆหน่อยๆแต่ก็สนุกกับการดูได้เต็มที่ แล้วก็อยากให้มีซีซั่นสองพรุ่งนี้เลยนะฮะนี่คือความรู้สึกจริงๆเพราะว่ารู้สึกว่าติดนะครับก็ภาวนาว่าอย่าให้มันเตลิดออกไปมากกว่า อี พี เจ็ด อี พี แปด นะอันนี้คือสิ่งที่ผมคิดเอาไว้แต่สำหรับ อี พี ซีซั่นนี้ตั้งแต่หนึ่งถึงแปดผมให้คะแนนแปดเต็มสิบนะครับดูแล้วอิ่มเอมอินสนุกและลุ้นไปกับ Alice in Borderland โอเคนะฮะสิ่งที่ผมพูดก็ไม่ต้องเชื่อนะผมแนะนำว่าควรจะสตรีมมิ่งดูด้วยตาฟังด้วยหูและสัมผัสด้วยความรู้สึกของตัวเองนะครับแต่ก็คิดว่าหูช่วงนี้เนี่ยคอนเทนต์ที่สตรีมมิ่งมี เอช บี โอ มี Disney Plus Netflix เนี่ยก็ต้องพัฒนาคอนเทนต์ซึ่งมาอย่างเงี้ยผมคิดว่า ลูกค้าเยอะแน่นอนนะครับแล้วก็มีอีกหลายเรื่องเดี๋ยวผมจะมารีวิวนะเพราะว่าผมก็ดูซีรีส์ Netflix แล้วก็หนัง Netflix เยอะพอสมควรนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ผมให้แปดเต็มสิบแล้วกันแล้วเพื่อนๆล่ะครับไปดูมาแล้วรู้สึกว่าเป็นยังไงชอบไม่ชอบตรงไหนคอมเมนต์กันให้คะแนนกันเท่าไหร่มาคอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยนะครับเผื่อ เพื่อนๆที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยเขาจะได้ไตร่ตรองว่าเขาจะเอาเวลาในชีวิตเขามาแลกกับซีรีส์เรื่องนี้ดีไหมโอเคนะฮะก็สุดท้ายก็อย่าลืมนะครับฝากด้วยอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนนะครับหากชอบหรือว่าอยากจะชวนใครดูซีรีส์เรื่องนี้ก็นำแนะนำแชร์ลิงก์คลิปนี้ไปแนะนำเพื่อนให้ดูต่อกันได้นะครับโอเคนะฮะสุดท้ายก็ขอฝากแอปพลิเคชันช้อปปิ้งออนไลน์ที่มีชื่อว่า YouPick ด้วยนะครับก็เป็นแอปพลิเคชันใหม่จาก Lazada ที่ช็อปสินค้าแล้วได้เงินคืนนะครับช็อปสินค้าจากผู้ผลิตโดยตรงได้เงินคืนถึง สามสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็เวลาช็อปสินค้าเนี่ยผมก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นจากผู้ผลิตนิดๆหน่อยๆด้วยนะครับซึ่งเพื่อนๆทุกคนสามารถช้อปปิ้งได้หมดเลยโหลดแอปนี้จาก Google Play และ App Store ได้เลยนะครับโหลดแล้วก็ใส่รหัสคำเชิญที่ผมขึ้นเอาไว้ หนึ่งสี่สี่แปดสี่ ตรงนี้ได้เลยนะครับหรือว่ากดทางลิงก์ข้างล่างที่ผมลงไว้ปักหมุดไว้ในคอมเมนต์ที่หนึ่งได้เลยโอเคนะครับกับ Alice in Borderland ก็เป็นซีรีส์ที่ผมรู้สึกอิ่มเอมลุ้นแล้วก็ โหดมันฮาดุเดือดสะใจแล้วก็ได้ข้อคิดกับชีวิตเราจะเห็นคุณค่ากับชีวิตกับซีรีส์เรื่องนี้เพิ่มมากยิ่งขึ้นโอเคนะฮะก็สุดท้ายขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ